ปัญหาใหญ่มากที่มาหาจอยนะปัญหาใหญ่มากตลอดเลยแต่ว่า จอยไม่เคยคิดว่าพระเจ้าช่วยจอยจอยก็แบบคิดว่า ปัญหามันมาเองมันก็ผ่านไปเองไม่นึกถึงพระเจ้าอะค่ะถ้าไม่ฆ่าตัวตายก็จะแบบสมันเลเทเมาแบบ ไปเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าจะไปบวชแม่ชีซึ่งไม่ใช่ความคิดของคริสเตียนนะคะ จอยเป็นคนกะเหรี่ยงเนาะแล้วก็เป็นคริสเตียนตั้งแต่ในท้องแม่แล้วอะค่ะแต่ว่า จอยแบบไม่ค่อยเข้าโบสถ์อะค่ะแล้วก็ไม่รู้จะว่า เข้าโบสถ์ก็เข้าแบบนั้นนะคะคือแบบไม่ค่อยสนใจละสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะมีอยู่วันหนึ่งนะคะคือจอยมีปัญหาเยอะแล้วก็จอยยังไม่นึกถึงพระเจ้าค่ะจอยคิดว่าสิ่งแรกก็คือจะฆ่าตัวตายมีปัญหาเข้ามาเยอะเนาะ แล้วร้องไห้ด้วยแล้วจะคิดว่าวันนี้แหละจะฆ่าตัวตายถ้าไม่ฆ่าตัวตายก็จะแบบสมันเลเทเมาแบบ ไปเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าจะไปบวชแม่ชีซึ่งไม่ใช่ความคิดของคริสเตียนนะคะ แล้วพี่ต้อยก็เลยโทรมาใน Messenger เลยค่ะบอกว่า มีปัญหาอะไรหรอเขารู้ได้ยังไงว่าตอนนั้นจอย จะฆ่าตัวตายจากเดือนนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าพระเจ้าส่งพี่ต้อย ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้ากันจนถึงวันนี้ค่ะ แล้วก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าทำได้นะ แล้วพี่จะหาพี่ที่เชียงใหม่มาดูแลจอยคนหนึ่งนะแบบเนี้ย ก็เลยมีพี่รางนะคะแล้วทีนี้พี่รางมากับอาจารย์ฝรั่งคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ แบบมาถึงแล้วก็อธิษฐานเผื่อจอยน้ำตาจอยไหลมากแบบร้องไห้ปล่อยออกมาเลยค่ะพี่รางบอกว่าจอยบ้านที่ไปเข้าโบสถ์ที่ Kingdom Life นะคะอย่างเงี้ย อาทิตย์แรกพี่รางก็ไปรับ ไปกับเพื่อนสองคน แล้วคือแบบความสุขที่ไม่เคยแบบเจอแบบนี้ค่ะเคยถามว่าเคยเข้าโบสถ์ไหมเข้าค่ะแต่ว่าแบบ มันรู้สึกว่ามันซึ้งมันเข้ามาในใจก็คือที่เนี่ยค่ะ เพื่อนก็บอกอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ ตอนนั้นจอยเป็นไปหาหมอเป็นความดันเบาหวาน ไขมันแล้วก็เชื้อมะเร็งตัวหนึ่ง HPV 16อย่างเงี้ย ความดันเบาหวานทุกอย่างดีขึ้นมาหมดเลยโดยที่แบบ ของคนอื่นอ่ะไม่เคยมีแบบเนี้ยแต่จอยไปถึงแล้วหมอบอกว่ายาทุกตัวน่ะลด จาก3 เม็ด เหลือแค่ครึ่งเม็ดอะค่ะ ค่ะคือซึ้งมากจอยน้ำตาไหลเลยค่ะ ที่หมอบอกว่าโอ้ไม่ได้เป็นอะไรคือ โอ้ยพระเจ้ามีจริงพระเจ้าช่วยเราได้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าตอนหน้าหมอเลยค่ะหมอว่าเปลี่ยนอะไรเนี่ย บอกว่าขอบคุณพระเจ้าค่ะพระเจ้าช่วยจอยได้ค่ะ ที่ผ่านมาชีวิตจอยจะคิดว่า จอยไม่เคยมาหาพระเจ้าเลยจอยไม่เคยคิดว่าพระเจ้าช่วยจอยจอยก็แบบคิดว่า ปัญหามันมาเองมันก็ผ่านไปเองไม่นึกถึงพระเจ้าอะค่ะ แล้วก็อยู่หลังมาก็จอยก็นึกได้เนาะว่า ทำไมจอยเกิดมาเป็นคริสเตียนแท้ๆทำไมจอยแบบไม่เข้าใจในเรื่องแบบนี้อะค่ะ แล้ว ทีหลังมาจอยคิดว่าพระเจ้าถึงเวลาที่พระเจ้าเรียกจอยแล้วอะค่ะที่จะต้อง เป็นแบบนี้ถ้าจอยไม่เป็นแบบนี้อะคือจอยยังไม่กลับมาหาพระเจ้าแบบนี้ค่ะจอยรู้สึกว่าตั้งแต่รู้จักกับคริสตจักรนี้เนาะรู้จักกับพี่ๆทุกคนอาจารย์ทุกคนแล้ว จอย ดูตัวเองแล้วก็คิดว่าชีวิตดีขึ้นทุกอย่างการงานการเงินดีขึ้นทุกอย่างอะค่ะไม่ขาดสนเหมือนเมื่อก่อน <laughs> เมื่อก่อนนี่ทำงานวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ก็ไม่พอใช้แต่ตอนเนี้ยก็ทำเบาๆก็พออยู่พอใช้พอส่งลูกเรียนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆรอบข้างเขาก็บอกว่าเอ๊ะจอยเธอนี่แปลกแปลกเนาะเธอนี่ดูรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็แบบ ไม่ใช้อารมณ์สงบลงแบบเนี้ยแล้วก็ แบบยังไงอะรู้จักพระเจ้าเยอะขึ้นเธอทำยังไงเขาบอกงี้นะค่ะ เมื่อก่อนนี่คิดว่า คือแบบถือศาสนาคริสต์ก็ถือแบบนั้นแหละค่ะแต่ไม่รู้ว่ามันคือยังไงค่ะแต่รู้ตอนที่ เนี่ยค่ะที่เจอพี่ๆน้องๆอาจารย์ทางเนี่ยค่ะขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะทำให้ชีวิตจอยคิดถึงพระเจ้ามากขึ้นตอนนี้จะทำอะไรหรือว่า จะโมโหจะอะไรต้องคิดถึงพระเจ้าก่อน ปัญหาทุกอย่างไม่ใหญ่กว่าพระเจ้าจอยก็เลยจำในสิ่งนี้ค่ะ ต้องขอบคุณพระเจ้านะคะสิ่งแรกขอบคุณพระเจ้าที่ส่งพี่น้อง คริสเตียนให้ มันดึงใจ ออกจากเหมือนกับว่าออกจากหลุมนรกอย่างเงี้ยค่ะ คือขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะ